สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน โอ้โห จบลงไปแล้วครับสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนคู่เมื่อคืน เป็นการเปิดบ้านของมาเลเซียพบกับติมอร์เลสเต เกมนี้ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายครับสำหรับผลสกอร์ที่ออกมาโดยเฉพาะผลในครึ่งแรก สุดเซอร์ไพรส์ทีเดียวครับสำหรับติมอร์ที่โดนทีมชาติไทยถลุงมาถึง สิบ ประตูต่อศูนย์แต่เกมนี้การไปเยือนมาเลเซียของติมอร์เลสเตนั้นในครึ่งแรกทำได้ดีมากครับ เกมการสวนกลับของติมอร์นั้นทำได้ดีมากๆ พวกเขามีความเร็ว มาเลเซียนั้นเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนโดยสยาฟิกอามัดในนาทีที่ สามสิบแปด แต่ว่าติมอร์นั้นมาทำเซอร์ไพรส์ครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสามารถตามตีเสมอได้จากอาโกราซาเวียแล้วแฟนบอลมาเลเซียก็ต้องมาช็อกกันทั้งสนามครับ จากจังหวะนี้จังหวะการโต้กลับของติมอร์เลสเต ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเช่นเดียวกัน หลังจากได้ประตูแรกของติมอร์ แล้วก็ประตูนี้ถัดมาอีกเพียง สาม นาทีในช่วงเวลาที่ สี่สิบห้าบวกสี่ ติมอร์นั้นมีความเร็วในการโต้กลับแล้วก็จังหวะนี้เจ้าเปโดล็อกหลบหนึ่งจังหวะ แล้วก็ยิงปั่นด้วยเท้าขวาบอลเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม โอ้โห แฟนบอลทึ่งกันทั้งสนามจังหวะนี้ครับ จบครึ่งแรกเป็นสกอร์มาเลเซียตามติมอร์เลสเตอยู่หนึ่งประตูต่อสอง โอ้โห ผลสกอร์ออกมาแบบนี้แฟนบอลทั่วอาเซียนต่างช็อกครับ นี่คือทีมที่ประเทศไทยเพิ่งถล่มมา สิบ ประตูต่อศูนย์แต่ขึ้นนำมาเลเซียได้ในครึ่งแรกครับ แต่ว่าครึ่งหลังนั้นเกมกลับเปลี่ยนไป เป็นทางด้านมาเลเซียโหมบุกเอาประตูคืน แล้วก็สามารถขึ้นมาตีเสมอได้ นาทีที่ เจ็ดสิบ เป็นทางด้านเปาโลโจชัว นักเตะโอนสัญชาตินะครับ สามารถยิงประตูตีเสมอให้กับมาเลเซียเป็น สอง ประตูต่อสอง ดูเหมือนว่าครึ่งหลังมานี้เป็นทางด้านติมอร์เลสเตนั้นจะเป็นฝ่ายตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ไม่สามารถต้านทานมาเลเซียได้ แถมทางด้านติมอร์นั้นยังดูหมดแรงไปซะดื้อๆอย่างนั้นนะครับ เหมือนเกิดอาการช็อตไปอย่างนั้นหลังจากมาเลเซียตีเสมอได้เป็น สอง ประตูต่อสอง ก็ยังไม่หยุดบุกครับ บุกอย่างต่อเนื่องทำให้มาเลเซียนั้นสามารถพลิกขึ้นมานำเป็น สาม ประตูต่อสอง ได้ ช่วงท้ายเกมในนาทีที่ แปดสิบสาม เป็นทางด้านเปาโลโจซัวคนเดิม สามารถทำประตูขึ้นนำให้กับมาเลเซียเป็น สาม ประตูต่อสอง ได้ครับซึ่งลูกนี้ตอนแรกก็เหมือนกับจะฟาวล์นะ แต่ว่าทางด้านผู้ตัดสินก็ได้เช็คกับห้อง วี เอ อาร์ แล้วก็ไม่มีการวิ่งไปดู วี เอ อาร์ แต่อย่างใด ปรากฏว่าทางห้อง วี เอ อาร์ ส่งสัญญาณมาไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ ลองมาดูภาพช้านะครับ จังหวะที่มาเลเซียขึ้นนำ ลองดูนะครับว่าใครถึงบอลก่อนกัน แล้วก็เป็นทางด้านผู้เล่นติมอร์พยายามจะเตะสกัด แต่ว่าบอลก็ไปเข้าประตูเป็น ประตูไปครับลูกนี้ แต่ว่าทางกราฟิกที่ขึ้นมาหน้าจอเป็นทางด้านเจ้าปันจิผู้เล่นติมอร์เลสเตสกัดเข้าประตูตัวเองไปครับ ก็เรียกได้ว่าเกือบตายเหมือนกันครับสำหรับมาเลเซียในเกมนี้ และหลังจากเกมนี้จบลงไปแล้ว มาเลเซียก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงโดยมี สี่ แต้ม แต่ว่ามาเลเซียนั้นแข่งไป สอง นัด ซึ่งแข่งมากกว่าทีมชาติไทยและสิงคโปร์ก็ได้เป็นจ่าฝูงชั่วคราวไปก่อนนะ เดี๋ยววันที่ สิบสี่ นี้ก็ต้องมาพบกับทีมชาติไทยที่ประเทศไทยสำหรับมาเลเซีย มีข่าวว่าทีมชาติไทยของเรานั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นถึง หกเจ็ด คนด้วยกันจากเกมที่ชนะติมอร์มา ซึ่งนักเตะของไทยเรานั้นก็มาครบ ยี่สิบหก คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าสุภโชคสารชาติและเอกนิษฐ์ปัญญานั้นจะได้ลงเป็นตัวจริง แล้วก็เสกสรรราตรีที่ลงเป็นตัวสำรองในเกมที่พบกับติมอร์นั้นก็อาจจะได้ลงเป็นตัวจริงแทนเบนส์เดวิดด้วยครับ จากตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเยอะขนาด หกเจ็ด คนนะครับ ผมอยากจะให้เปลี่ยนเพียง สาม คนเท่านั้น โดยยึดเอาชุดที่เล่นกับติมอร์มาก่อนเลยครับ เพราะว่าชุดนั้นทำผลงานได้ดีเล่นเข้าขากันได้ดีดีไม่ดีทีมชาติไทยอาจจะชนะมาเลเซียไม่ต่ำกว่า สี่ ลูกก็ได้ครับ ลองมาดูกันได้เลยสำหรับวันเสาร์ที่ สิบสี่ นี้ ส่วนผลอีกทีม กัมพูชานั้นก็พ่ายให้กับสิงคโปร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งพวกเขามองว่าเกมนี้กัมพูชานั้นน่าจะเป็นฝ่ายชนะ แถมยังคิดว่ากัมพูชานั้นเล่นแปลกๆนะก่อนเกมแฟนบอลกัมพูชามองว่าเกมนี้เขาจะเป็นฝ่ายชนะสิงคโปร์ได้อย่างแน่นอน แต่ปรากฏว่าสิงคโปร์นั้นออกนำไปก่อน สอง ลูกก่อนที่กัมพูชานั้นจะมาตีไข่แตกได้ และกัมพูชาก็ยังเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะสามารถไปฟุตบอลโลกได้ในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้า เขาบอกว่าไม่เชื่อมารอดูกันครับ ส่วนตอนนี้ทีมชาติไทยนั้นซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเพื่อเตรียมพร้อมที่จะทำศึกกับมาเลเซียในวันเสาร์ที่ สิบสี่ นี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะทีมชาติมาเลเซียได้หรือไม่ พอไหวไหมครับ กับการเจอมาเลเซียหน้าตาฝรั่งอย่างนี้ แสดงความคิดเห็นและก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อีกหนึ่งข่าวครับสำหรับความเคลื่อนไหวในการจับสลากรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู ผลปรากฏว่าทีมสโมสรจากประเทศไทยทั้ง สาม ทีมที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมนั้น เป็นที่น่าแปลกมากครับ ไม่มีทีมไหนเลยที่มาพบกันเองสำหรับสโมสรตัวแทนจากประเทศไทย ซึ่งรอบนี้ในการจับสลากผู้บรรยายได้บอกเอาไว้แล้วว่า สโมสรไทยนั้นสามารถพบกันเองได้นะครับ แต่ว่าในการจับสลากนั้นดันไม่พบกันเลยครับ และที่โชคดีไปกว่านั้น ทีมของไทยนั้นไม่ต้องไปพบกับสโมสรของญี่ปุ่นด้วย ซึ่งสโมสรของไทยนั้นก็มักจะแพ้ทางสโมสรของญี่ปุ่นอยู่ประจำ กลายเป็นสโมสรเวียดนามอย่างนำดินที่ต้องไปพบกับซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาจากญี่ปุ่น ส่วนสโมสรของไทยนั้นเมืองทองยูไนเต็ดจะไปพบไลออนซิตี้เซลเลอร์จากสิงคโปร์ แล้วการท่าเรือ เอฟ ซี จะไปพบกับชุนบุกฮุนไดจากเกาหลีใต้ และสำหรับอีกทีมแบงคอกยูไนเต็ดจะไปพบซิดนีย์ เอฟ ซี จากออสเตรเลีย จากตรงนี้เชื่อเหลือเกินครับว่าสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยนั้นจะต้องมีหนึ่งทีมที่ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยผมมองว่าการท่าเรือนั้นเป็นเกมที่หนักที่สุดเลยครับ เพราะว่าจะต้องไปพบกับชุนบุกฮุนไดจากเกาหลีใต้ ส่วนอีกสองทีมอย่างแบงคอกแล้วก็เมืองทองนั้นมีโอกาสครับ มีโอกาสที่จะเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงครับ ตัวแทนจากประเทศไทยสโมสรไหนน่าจะเข้ารอบถัดไปครับ จะมีสักทีมไหมครับ หรือสองทีม หรืออาจจะไม่มีเลยสักทีมที่เข้ารอบถัดไป คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ย้อนกลับไปที่รายการ เอ เอฟ เอฟ ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนกันอีกสักหน่อยครับ ก็เป็นที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งนะครับสำหรับทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นั้นในรอบที่หนึ่งนักเตะของทีมชาติไทยติดไปถึง เจ็ด คนด้วยกัน เจ็ด คนจาก สิบเอ็ด คนนะครับ คิดดู โดยทั้งหมดก็มีเพียง สาม ชาติเท่านั้นที่ติดก็คือไทยเวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซีย โดยมีทางด้านสุพนัทเหมือนตาได้คะแนนถึง สิบ เต็ม แล้วก็เสกสรรราตรีก็ได้ สิบ เต็มเช่นกัน ทั้งสองคนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สำหรับนักเตะไทยที่ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของ เอ เอฟ เอฟ ในรอบที่หนึ่งนั้นก็มีกองหน้าก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายได้คะแนนไป แปดจุดแปด แล้วก็กองหน้าอย่างกุสตัฟสันได้ไป แปดจุดสอง แล้วกองหน้าอีกคนหนึ่งก็เป็นทางด้านสุพนัทเหมือนตาได้ สิบ คะแนน ส่วนกองกลางนั้นก็จะเป็นเบนซ์เดวิดได้ไป แปดจุดเจ็ด ตามด้วยเสกสรรราตรีได้ไป สิบ คะแนน ส่วนกองหลังนั้นเป็นทางด้านนิโคลัสมิเคลสันได้ไป แปดจุดหนึ่ง และพรรษาเหมวิบูลย์ได้ไป เจ็ดจุดแปด คะแนนครับ ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้หากชอบฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ